น้องวีจิเตรียมเข้าโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนแล้วน่ารักมากๆ ยิ่งโตยิ่งสวยและน่ารักมากๆเลยสำหรับน้องวีจิ ลูกสาวของกุ้งพลอยกับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ซึ่งพี่ๆแฟนคลับก็จะได้เห็นพัฒนาการความน่ารักของน้องวีจิอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมของทั้งคู่ ซึ่งปัจจุบันน้องวีจิก็โตเข้าโรงเรียนแล้ว ทางด้านหนุ่มศรรามก็ได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมเป็นคลิปที่พาน้องวีจิไปลองชุดนักเรียนเตรียมเข้าโรงเรียนแล้ว ระบุข้อความว่ามาซื้อชุดนักเรียนค่ะ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับต่างเข้ามาชมความน่ารักของน้องวีจิเป็นจำนวนมาก ทั้งยังบอกว่า ว้าว น้องวีจิจะได้ไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย เร็วจังค่ะ กระโปรงเพิ่มอีกเบอร์น่าจะดีนะคะ จะได้ไม่อึดอัด สวยๆ จะได้ไปเรียนแล้ว โตขึ้นทุกวันสวยขึ้น น่ารัก จะไปโรงเรียนแล้วสาวน้อย เป็นต้น ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ